ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนเทคนิคการดันแรงค์ สี่ สี่ นะครับดันยังไงให้ชนะแล้วก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆในการดันแรงค์ สี่ วี สี่ นะทุกคนบอกเลยนะครับทุกคนได้เทคนิคพี่ไปรับรองทุกคนเล่นง่ายขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนเออเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนเลยละกันโอเคก่อนจะไปดูก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวขั้นตอนแรกก็มาดูการตั้งค่าพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาแจกตั้งค่าด้วยในคลิปนี้ มองรอบๆพี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กล้อง red dot เก้าสิบสองแล้วก็ scope สอง เก้าสิบสามแล้วก็คนดูก็แคปไปนะเมื่อกี้ก็กดหยุดวิดีโอดูเอานะคนดูเออวันนี้จะมาเร็วหน่อยนะทุกคน มาโอเคครับก็ปุ่มพี่ก็จะประมาณนี้นะปุ่มยิงพี่ก็จะปรับประมาณแปดสิบสามนะครับทุกคนเออ แล้วก็ปุ่มอ่าปุ่มวิ่งก็จะปรับประมาณเก้าสิบเก้า อ่า ice wall ปรับประมาณ อ่าปุ่มยิงปรับเจ็ดสิบสี่นะ ice wall ก็ปรับร้อยเลยแล้วกันนะทุกคนปุ่มกระโดดประมาณแปด แปดสิบสี่นะปุ่มนั่งก็แปดสิบสี่นะโอเคก็กดหยุดดูเอานะทุกคนใครอยากปรับตามพี่ก็ปรับได้นะครับแล้วแต่ทุกคนถนัดเลยละกันเด้อคนดูเออมา โอเคก็มีมีประมาณนี้นะครับผมกราฟิกก็มาตรฐานเลยพี่ปรับนะครับเดี๋ยวปรับสูงแล้วกินแบตเด้อคนดูเออ มาโอเคแล้วก็มาดูว่า skill ตัวละครพี่นะก็จะเป็นทัศยะนะครับ แล้วก็โนริแล้วก็ออโทแล้วก็ ไครอสไครอสหรือเปล่าฮะคนดูเออนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า skill ตัวละครพี่โอเคไปดูกันเลยนะครับไป โอเคครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาใน สี่ สี่ แรงค์ สี่ สี่ แล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับผมเกมแรกนะครับทุกคน อ่าทุกคนไม่ต้องรีบนะครับทุกคนถ้ามีปืนลูกซองเล็กแบบนี้ยิ่งดีนะครับให้ทุกคนนะครับผมเล่นตามเพื่อนก่อนนะครับคนดูไม่ต้องรีบบวกวิ่งบวกคนเดียวนะเดี๋ยวจะสู้ไม่ได้นะทุกคน อ่าโอเคไหมคนดู เดี๋ยวจะสู้ไม่ได้นะครับเราต้องไปกับเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้ามีเพื่อนเรายิงไปคนละเม็ดศัตรูก็ร่วงแล้วคนดูโอเคไหม โอเคครับเราก็ค่อยๆวิ่งไปเลยละกันไม่ต้องรีบนะครับอือหือ ชิวๆละกันครับผมข้าวเหนียวหมูปิ้งถั่วดำนะครับไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันนะครับไปครับชิวๆชิวๆโอเคครับเราก็หาจุดศัตรูก่อนเด้อคนดูอย่าเพิ่งวิ่งไปมั่วซั่วนะครับมั่วซั่วตัวเหล่งเดี๋ยวร่วงเด้อคนดู โอเคไหม นี่เลยละกันเราก็อยู่กับเพื่อนก่อนนะครับเกมแรกไม่ต้องรีบนะครับดูจุดศัตรูดีๆก่อนนะครับเหมือนจะเจอตัวแล้วละกัน อยู่ข้างบนแบบนี้เรายิงไม่ได้นะเราไม่มีปืนไกลนะครับเราก็ต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงโป้งโป้งไม่โดนโหยังไงคนดูตอนนี้เพื่อนไปแล้วครับขอตามโดดปาดยิงนี่ไงร่วง มาดิ ผมบอกนะครับเทคนิคง่ายๆเลยประมาณนี้นะคนดูวิ่งยิงตามเพื่อนให้เพื่อนเปิดก่อนแล้วค่อยยิง ประมาณนี้ถ้าแต่ถ้าเราเปิดก่อนได้ก็เปิดเลยนะคนดู แต่ถ้าเปิดไม่ได้จุดเสี่ยงอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวร่วงอันนี้โดนปืนไกลยิง ไม่เป็นไรครับเราเล่นใจเย็นต่อไปนะครับตอนนี้ศัตรูเหลือสองคนนะ เราไม่ต้องรีบเพราะว่าเรามีสาม คือวงบีบเรามีสาม สามต่อสองคือชนะอยู่แล้วคนดูเออถ้าเราแบบ ใช้จุดยิงจุดจุดเล่นเป็นนะคนดูโอเคก็เล่นตามเพื่อนไปเลยแล้วกันตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้เราก็รู้จุดศัตรูแล้วหนึ่งคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องรีบนะเพราะว่าศัตรูเขาอยู่ข้างบนนะครับทุกคนเราก็รอเขาลงมาเลยแล้วกันนะครับชิวๆคือเรารอยิงเลยว่างั้นนะครับคนดูไม่ต้องรีบนะครับ คุยตอนนี้เพื่อนร่วงหนึ่งแล้วว่ะโอ้ไหวอยู่นะตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งโอเคเพื่อนยิงไปได้หนึ่งโอ้โหสุดยอดมากตอนนี้มันศัตรูโดดลงมานะคนดูโอ้โหโดนยิงครับจังหวะนี้ ยังไงครับคนดูใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบนะคนดูเพราะศัตรูมีตัวเดียวนะครับยิงไปโอ้โหนี่ไงเรียบร้อยเพื่อนเอาเคียวฟันนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลย โอเคก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับผมเทคนิคเกมแรกนะ โอเคมาเกมสองก็ ไม่ต้องรีบเหมือนเดิมโอเคเพราะว่าเกมเรานำนะคนดูฝั่งเมื่อกี้ฝั่งเขาแพ้ คือเงินเขาจะน้อยกว่าเราตอนนี้เกมเรานำ เกมเรานำคือให้เราเล่นแบบไม่ต้องรีบอะคือโคบให้เพื่อนก็ได้เกมสองนะคนดูเออ โคบให้เพื่อนก็ได้นะชิวๆเกมสองคือไม่ต้องรีบ ประมาณนี้ คือของเรานำไงจะไปรีบทำไมเนาะคนดูเออ โอเคก็เล่นไปชิวๆก็ดูจุดศัตรูก่อนนะดูจุดศัตรูดูอะไรให้ดีก่อนอย่าเพิ่งวิ่งมั่วตัวเหลงไปยิงมั่วอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวร่วง โอเคมาคนดู แต่เราก็พลาดกันได้นะครับผมเทคนิคพี่ก็มาสอนเทคนิคก็มันก็แบบ ชนะไม่ได้ทุกตาร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นก็เป็นเทคแค่เทคนิคนะครับผมก็ไปปรับใช้กันดูนะ โอเคก็ค่อยๆเล่นละกันก็ดูจุดศัตรูตอนนี้ ตีนขึ้นกับเพื่อนเพื่อนเปิดไปแล้วครับผมพีเอสหัวเรืออะไรไม่รู้เปิดไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็วิ่งไปช่วยเพื่อนหน่อยละกัน มาอยู่ไหนจุดสีส้มๆขึ้นแล้วดีไงปาดยิงหัวไปดีโดนไปดีครับ ล่วงเหมือนข้าวเหนียวสาคูถั่วดำถั่วต้มเลยละกัน ตอนนี้ก็เราเพื่อนเราเก็บไปหนึ่งเราเก็บไปหนึ่งตอนนี้ก็เล่นสบายแล้วนะคนดูคือฝั่งตูมีสองแล้วเราวิ่งไงพุ่งมาโจนยิงโหลากหัวไม่ขึ้นตายมาก่อนแล้วกันยังไงครับเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเร็วเลยสวยสวยขอนี้ขออนุญาตปาดยิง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 โอ้โหไม่โดนลากหัวโอ้โหเรียบร้อยโอเค ประมาณนี้นะคนดูก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับอ่าการลงแรง สี่ วี สี่ นะครับ คือชิวๆแล้วกันนะครับคนดู โอ้โหเกมสามแล้วคนดู เกมนี้คือก็ ชิวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าด่านก็จะเป็นด่านอ่า ด่านแบบ ต้องใช้ปืนระยะใกล้อ่ะคนดูด่านนี้อ่ะ คือระยะระยะไกลก็ได้ถ้าใครถนัดแต่ด่านนี้ผมขอเล่นเป็นปืนชาร์จเลยแล้วกันนะครับ แต่ปืนชาร์จมันเสี่ยงนะคนดูเพราะว่าเราวิ่งไปบวกไงเรามีสิทธิ์เสี่ยงร่วงสูง นะครับใครที่ถนัดปืนไกลด่านนี้ก็เล่นได้นะครับโคบให้เพื่อนแต่ผมขอเล่นปืนไกลเลยแล้วกันว่ะคนดูเอ้ยไม่ใช่ปืนชาร์จเดี๋ยวดูจุดศัตรูก่อนนะครับอย่าพึ่งไปนะครับ มุมเหลี่ยมที่แนะนำก็เป็นเหลี่ยมขวาเลยนะครับอย่าเล่นเหลี่ยมซ้ายนะมันเล่นยากคนดูโอเคไหม โอเคแล้วเจอหนึ่งครับโอ้โหยิงไปไม่โดนตัวตั้งไอ้วอโอ้โหคนดูจังหวะนี้ผมว่าผมร่วงแน่เลยว่ะคนดู ไอ้วอไม่มีอย่างนี้ผมว่าผมร่วงว่ะคนดูขออนุญาตโดนตัวแนบยิงหลอกหน่อยแล้วกัน โอ้โหเรียบร้อยว่ะคนดู ยิงไม่ได้คนดูไว้บอลไม่มีไม่เป็นไรนะครับตอนนี้สามสาม เราล่วงไปหนึ่งทีมเขาฝั่งเขาล่วงไปหนึ่งก็เหลือสามสามนะครับผมว่าเพื่อนเราไหว ใจเย็นเพื่อน อุ้ยล่วงไปหนึ่งอีกแล้วเพื่อน ยิงยิงเพื่อนสวยสวย ไหวดิต้องไหวดิเพื่อนเพื่อนต้องไหวดิเพื่อน ป่าซ้ายโหด โดนยิงสวยเพื่อนมา หวานเจี๊ยบโมจินเยลคนดูยังไงครับสวยซ้ำไป ใจเย็นๆดิเพื่อนโอ้คนดูเพื่อนเราลกทำไมเนี่ยเรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรนะครับผมคือตอนนี้ เรานำอยู่สองเกมเราไม่ต้อง เราไม่ต้องรีบสองเกมมันคือเรานำชิวๆคนดูเออไม่ต้องแบบตื่นเต้นอะไรนะครับ มาเกมนี้ผมขออนุญาตละกันว่าคนดู ขออนุญาตเล่นปืนอ่าอะไรดีวะคนดู ขออนุญาตเล่นปืนทอมสันละกันว่ามา คือเกมนี้คือมันก็กดดันพอสมควรอยู่แล้วดูจริงนะคือเราโดนนำมาไงแล้วเราไม่มีของไงเขามีของ ก็สู้ยากอยู่นะครับเกมนี้ แต่ถ้าสู้เกมนี้ไม่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไป วัดเกมต่อไปนะครับคือจะมีของ โอเคไม่ต้องรีบนะครับผมเพราะว่าเกมเราแบบ ของเราเสียเปรียบอะไรประมาณนี้ ยิงไปหนึ่งเจอหนึ่งแล้วครับโอ้โหไม่ต้องรีบนะคนดู ดูจุดศัตรูดีๆนะครับตอนนี้เจอขวาหนึ่งตัวหลังเข้าหรือเปล่าเหมือนหลังจะเข้านะครับทุกคน ยังไงครับ เจอเหมือนเจอหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับผมใจเย็นๆนะครับทุกคน ทุกคนใจเย็นอยู่ในความสงบตอนนี้เพื่อนเราเจอ ขออนุญาตวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน มาโอ้โดนยิงหลังอีกโอ้โห ยังไงครับยิงไปลากหัวโอ้โหลากไม่ขึ้นเลยคนดูโอ้โห ขออนุญาตถอยทับก่อนแล้วกันนะครับใจเย็นๆนะเรื่องคนดูโอ้โหหลังเข้าอีกโอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะคนดู ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ อ่า เราเหลือสองคนทีมเขาก็เหลือสองคนอุ้ยล่วงไปอีกหนึ่งโอ้โหตอนนี้เสียเปรียบจัด สวยเพื่อน อันนี้เพื่อนเราก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ มา ปัญญาก่อนเพื่อนปัญญาก่อนสวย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  เพื่อนเหมือนจะมาแล้วคนดู เพื่อนใจเย็นเด้อเพื่อนใจเย็นเด้อมาแล้วมาแล้วข้างดิเพื่อนอู้นี่ไงเรียบร้อยเพื่อนเราไม่ดูจุดเลย ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้สองสองแล้วคนดูไม่ต้องตื่นเต้นนะครับไม่ต้องรีบ เชื่อผม เกมสองสองนี่ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องรีบบวกไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องลน โอเคไหมคนดูเล่นชิวๆคิดแต่ว่าเราเล่นชิวๆโอเคไหมคนดู มาปืนนี้ขออนุญาตปืนชาร์จเลยแล้วกันว่ะมาคนดูเพราะว่าด่านนี้เล่นปืนไกลคือ ของของเราเสียเปรียบมันก็สู้ยากครับผมเน้นวัดไปเลย วัดเป็นล่วงไปเลยมาโอเคป่ะคนดู มาขออนุญาตเลย วัดเหนียววัดตึงวัดหัวเลยแล้วกันว่ะคนดูมา ขออนุญาตเป็นลูกซองเวลสองนะครับคนดูแล้วก็ซื้อไอวอลซื้อกออะไรให้พร้อมนะ เพราะว่าของเราก็มีนะครับด่านนี้ใจเย็นเด้อไม่ต้องรีบโอ้โหตอนนี้ผมเจอบนหัวครับไม่เป็นไรครับชิวๆขออนุญาตกลับไปก่อน <laughs> โอเคมา หาจุดดีๆเล่นก่อนนะครับคนดูอย่าเพิ่งรีบ นี่นะครับผมมองดูเหลี่ยมขวานะครับ นี่นะครับผมใจเย็นเด้อคนดูเล่นตามเพื่อนก่อนตอนนี้เพื่อนยิงร่วงไปสองตอนนี้คือเราเล่นชิวๆแล้วสบายแล้วคนดู ฝั่งเขาสาม เรามีสี่คนไม่ต้องรีบนะครับคือเราได้เปรียบตอนนี้ ใจเย็นเด้อคนดูใจเย็นหาจุดศัตรูดีๆก่อน ไปครับไปครับไปไปไป ตอนนี้เหมือนศัตรูจะอยู่ข้างบนนะครับยังไงครับ ผมเจอละผมเจอละเอาเลยแล้วกัน โดดปาด นี่ครับโดดปาดเหลี่ยมขวานะผมแนะนำให้โดดปาดเหลี่ยมขวานะจะยิงได้ง่ายเขาดูตั้งไอ้บอลก่อนใจเย็นเพื่อนเหลี่ยมขวาอย่างนี้โดดยิงนี่ไงล่วงไปดิล่วงหนึ่งโอเค ล่วงหนึ่งละหนุนเจอครับโดดยิงสวยมาล่วงสอง ตัวที่สามมาให้พี่เก็บไส้ดีน้องมาดิ นี่ไงนี่ไงครับคนดูคือไม่ต้องรีบนะครับเล่นมุมขวาเหลี่ยมขวาดีๆคือเราเล่นเหลี่ยมขวาคือเราจะยิงง่ายขึ้นนะครับทุกคนเออไม่ต้องแบบไม่ต้องไปเล่นเหลี่ยมซ้ายนะมันเล่นยากคนดูเออต้องเล่นเหลี่ยมขวาเท่านั้น คือใครที่แบบเล่นเหลี่ยมซ้ายก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ผมแนะนำให้เล่นเหลี่ยมขวานะ โอเคตอนนี้เราก็นำสามเกมแล้วนะคนดูคือเขาสองคือเข้าสองอย่างนี้คือเราแบบไม่ต้องรีบแล้วคนดู ยังไงของเราก็ได้เปรียบนะครับคนดูหาจุดศัตรูดีๆแล้วก็ยิงนะครับ บอกเลยครับไม่ต้องรีบนะครับคือหาจุดศัตรูดีๆแล้วก็ยิง โอเคมา ด่านนี้ผมขออนุญาตชาร์จเลยแล้วกันนะครับหาจุดศัตรูแล้วก็วิ่งไปชาร์จเลยแล้วกันว่ามา ใจเย็นนะครับทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งมั่วนะหาจุดศัตรูก่อนอย่าเพิ่งวิ่งมั่วนะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราโดนเปิด ยังไงครับ ไปเลยเพื่อน ใจเย็นเด้อคนดู อืมตอนนี้เหมือนจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงบ้านกลางเลยนะครับ อันนี้เราก็อ้อมมาเด้อคนดูคือคนดูหาจุดศัตรูดีนะอย่าวิ่งมั่วเด้อคนดูดูก่อนนะครับค่อยวิ่งสวยตอนนี้เพื่อนเปิดล่วงหนึ่งเราก็วิ่งใส่เลยนะคนดูคือเราได้เปรียบตอนนี้เจอจุดศัตรูสีส้ม ยังไงครับโดดมา นี่ไงล่วงหนึ่งสวย ไม่ต้องรีบนะคนดูแล้วเจอหนึ่งอย่างนี้ยิงไปล่วงสวย หวานเจี๊ยบโมเยลข้าวเหนียวสาคูถั่วดำถั่วต้มมาดิครับคนดูไปแล้วละกันครับเจออีกตัวหนึ่งครับยังไงโดดมายิงเลยแล้วไม่ก็ไปเร็วจู ไปครับมาแล้วครับตอนนี้ตัวเดียวยิงสวยนี่ครับผมชนะชิวๆคนดู คือเราได้เปรียบแล้วไงคือ ไม่มีอะไรจะเสียคือโดดยิงเลยเรียบร้อยเทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการไต่แรงค์ สี่ วี สี่ นะ คือขึ้นแดงชิวๆนะครับทุกคนเออบอกเลย ทำตามผมขึ้นแดงแน่สูตรเด็ด โอเคครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับคลิปนี้อยากให้พี่สอนเกี่ยวกับอะไรก็เม้นต์มาบอกพี่ได้นะครับทุกคน นี่นะครับก็ขึ้นแดงไปชิวแล้วละกันนะครับคนดูใครอยาก ให้พี่สอนอะไรก็เม้นต์มาบอกนะครับจัดไปแปดคิวนะคนดูเออ เอ็ม วี พี ด้วยโอเคครับมีเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรเม้นต์บอกโอเคไหมทุกคนเออสอนสำหรับเทคนิคต่างๆก็มีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ